ผ่านมาหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถคันแรกในวันเกิดที่เขาแจกให้เมื่อปีที่แล้ว วันนี้วนกลับมาอีกครั้งครับ ใครที่มีตัวเกมอยู่แล้วใกล้ถึงวันเกิดเตรียมรอรับรางวัลพิเศษได้เลยครับ เข้าเกมมาปุ๊บอยู่มุมขวามือเลยครับ แล้วสังเกตไปที่ร้านคาเฟ่ก็จะพบกับคำว่าซาร่ากำลังรอคุณอยู่ นี่แหละความน่ารักของ gt7 ครับ service แฟนดีมาก ทีนี้เรากดเข้าไปครับ เราก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เค้กอยู่ที่คุณซาร่านะครับ เราเลื่อนไปดูสิครับว่าเขาจะบอกอะไร สุขสันต์วันเกิดคุณ Oceelish จ้า นี่ สุขสันต์วันเกิดครับจากคุณลูก้า ซาร่าหลุดปากบอกมาน่ะ ผมเลยทำเค้กมาให้คุณนะครับ เดี๋ยวก่อน dialogue เดิมเป๊ะ มาลุ้นกันว่าในรอบนี้ผมจะได้รถอะไรเป็นของขวัญนะครับ และรถคันนั้นก็คือ ก็คือ มา มา อะไรครับนั่น นิสสันนิสโม คุ้นๆว่ะเฮ้ย เหมือนเพิ่งได้ไป <laughs> อะไรครับเนี่ย รอบที่แล้วได้ซุปเปอร์คาร์ รอบนี้ได้รถนิสสันครับนิสสัน จี ที อาร์ Nismo จี ที สาม ปี สิบสาม หน้าตาคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันเป็นคนละโมเดลกับตัวที่เขาแจกตอนที่มีแคมเปญหนังนะ อันนั้นน่าจะเป็นตัวปี สิบแปด ใช่ไหม แต่นี่เป็นตัว สิบสาม เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าจะกลัวว่าจะได้รถคันนี้หรือเปล่า ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าวันเกิดมันจะเป็นการสุ่มรถเอามาให้นะฮะ บางทีเพื่อนๆอาจจะได้ซุปเปอร์คาร์คันไหนสักคันหนึ่งในเกมนี้ก็ได้ครับ แต่ในรอบนี้ได้เป็นรถกรุ๊ป จี ที สาม แทนนะครับ ดูหน้าตาคุ้นเคยอ่ะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ก็ยังแรงถึง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวครับ แหมน่าเอาไปฟาร์มสนาม Sardinia Road Track ได้ครับ เพราะว่า พี พี ก็ไม่เกินด้วย ว่าแล้วก็เอามาลองกันหน่อยครับ เอามาแบบเดิมๆ ไม่ต้องจูนอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น จี ที สาม อยู่แล้วนะครับ ลองดูกันว่าจุดจากจุดเริ่มต้นไปตรงนี้เนี่ย เราสามารถพ้น สองสาม คันแรกที่อยู่ด้านหน้าเราได้ทันทีหรือไม่ ก็ได้นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เครื่องเขากำลังก็แรงดีอยู่นะ เลี้ยวง่ายด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าได้รถคันนี้มาก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ นี่ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นยังไง เลื่อนไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่ง ถ้าเราปรับไปสี่ดูสิ จากการคาดเดาแล้วก็น่าจะวิ่งอยู่ราวๆหกรอบหน่อยๆ แบบนี้ก็น่าจะต้องเติมสองรอบนะฮะ น่าจะเป็นรอบที่หก แล้วก็รอบที่แถวๆรอบสิบสอง เอาล่ะคลิปนี้มาสั้นๆครับ มาบอกมาแชร์กันว่า gt7 เนี่ยเขามีของรางวัลในวันเกิดให้ด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะหยุดเล่นไปนานก็ตามนะครับ แม้ว่าเราเปิดเกมในช่วงใกล้ๆวันเกิดสัก สี่ห้า วันนะฮะ มันก็จะขึ้นมาครับ ซึ่งก็น่าจะอ้างอิงจากข้อมูลที่ PlayStation ไอ ดี ที่เราเคยลงไว้นะครับ ใครที่ใกล้วันเกิดแล้วอย่าลืมไปรับรถฟรีด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าเจออะไรดีๆก็จะมาแชร์กันอีกนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ